สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับรายการข่าวแฝดสนุกแส
สนุกแซ่
ด
ผมเด็กชายณัฐวัฒน์โกศลพิสิทธิ์ชื่อเล่นว่าชื่อพุทธครับ
ผมพร้อมนติวิทย์ครับ อืมอันนี้ยาวเกินไปมันต้องพร้อมนติวิทย์พุทธตัว
เออมันยาวไปยื้อ
มันยาวเกิน
มันยาวเกินแล้วมันยาวที่ไหนเนี่ย
ก็มันยาวมากเลยไง
มันยาวมากแล้วมันยาวมากเหรอแล้วยาวมาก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 ต้องยาว
ก็ โอ้ ยพุทธเอาไงดีวันนี้เราคุยเรื่องอะไรดี
พุทธรู้แล้วว่าเราจะคุยเรื่อง
หวยเฮ้ยพุทธหวยอยู่ไหนอะ
ไอ้ หวยหาย
โอ้ยพุทธถ้าซื้อหวยนะเราต้องเก็บดีๆห้ามเอาใส่กระเป๋าเสื้อเด็ดขาดว่าเดี๋ยวก้มลงมันจะหล่นแล้วก็หายเราต้องเก็บไว้ในกางเกงในดีๆ
ใส่ไปกางเกงในยัดไปกางเกงในเลยเหรอ
โอ้ยอย่ายัดสิยัดเดี๋ยวเจ้าโจหายยัดเดี๋ยวเจ้าโจหายเด็กเด็ก
ไม่ได้
ให้พร้อม
หวยสามสิบล้านอ่ะมันคือของใครมันคือของครูหรือตำรวจ
พอไม่รู้นะว่ามันเป็นของครูปรีชาหรือลุงจรูญ
พร้อมลุงจรูญเป็นคนที่เขาถูกเตะหรือเปล่าตอนนี้น้องอยู่โรงพยาบาลอยู่นะ
เฮ้ยคนละจรูญแล้วลุงจรูญน่ะถูกหวยสามสิบล้านไม่ใช่ถูกเตะ
อ๋อเข้าใจแล้วพร้อมแล้วเจ๊กยูเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะเขาด้วยอยู่แล้วเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
โอ้ย โอ้ยปวดหัวเหลือเกินนั่นคนละเกี่ยวกันอันนั้นน่ะที่รวยๆคือเจ๊เกียวที่เขาทำรถบัสคนเนี้ยเจ๊เกียวขายหวยคนละคนละพุทธ
ฮะคนละคนอีกแล้วเหรอเนี่ยแล้วพร้อมโอ้ยสามสิบล้านมันถูกสองรอบเลยเหรอ
เอออีกแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังลุงจรูญน่ะเขาถูกครั้งเดียวอันนั้นน่ะที่ถูกสองครั้งอ่ะเป็นของป้าติ้นคนละเรื่องโง่
อีกแล้วเหรอพร้อมพูดงงไปหมดแล้วเนี่ย
อย่าว่าแต่พูดเลยน้องพองก็งง
มันเป็นของใครดีแล้วเนี่ยหวยเนี่ย
ป้าติ้นไง
ป้าดา
พร้อมว่านะมันเป็นของหัวหน้าวิเชียรมากกว่า
โอ๊ยไข่แฝดมั่วกันไปหมดแล้วเนี่ยพี่พี่พร้อมตามหาลุงตู่เจอหรือยังเนี่ย
เออพุทธเราไปตามหาลุงตู่อีกครั้งหนึ่งดีกว่าข่าวแฝดสนุกแสดสวัสดีครับ
เฮ้ยไปเลยไปเลยไป
เฮ้ย ออก